ครับวันนี้มาพบกันในช่วงเช้า <coughs> ของวันเสาร์ที่ 20 มกราคม 2567 วันนี้ บริเวณประเทศไทยของเรา โดนปกคลุมด้วยลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดเข้านำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยพัดเข้ามาปกคลุมบริเวณภาค เหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง หลังจากนั้นในช่วงวันที่ 22 มกราคม 2567 จะมีบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีน จะแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น และมีฝนตกหนักกับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง เนื่องจากบริเวณดังกล่าวเนื่องจากก่อนหน้านี้บริเวณประเทศไทยของเรา มีอากาศร้อนชื้นปกคลุมอยู่ในหลายพื้นที่ ในเมื่อที่มวลอากาศเย็นแผ่ลงมา ก็จะทำให้เกิดแนวปะทะอากาศ ก็จะทำให้เกิดพายุฝนฟ้าคะนอง และลมกระโชกแรงเกิดขึ้น ในช่วงวันที่ 22 ถึง 24 มกราคม 2567 หลังจากนั้นแต่ในวันที่พีคที่สุด นั่นคือในช่วงวันที่ 23 มกราคม จะตกบริเวณกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคตะวันออกเล็กน้อยถึงปานกลาง ในบางพื้นที่ และตั้งแต่ในช่วงวันที่ 22 มกราคมเป็นต้นไป บริเวณภาคใต้ตอนล่างจะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากทางตอนกลางถึงตอนล่างของภาค โดยอิทธิพลของลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้น ซึ่งจะส่งผลทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่ง ในช่วงวันที่ 22 ถึง 25 มกราคม 2567 หลังจากนั้นในช่วงวันที่ 26 มกราคมเป็นต้นไป อิทธิพลของบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็น จะมีกำลังอ่อนลง จึงส่งผลทำให้บริเวณดังกล่าว มีอุณหภูมิสูงขึ้น 1-3 องศาเซลเซียส มีอุณหภูมิสูงขึ้นในช่วงวันที่ 26 มกราคม เป็นต้นไป และหลังจากนั้นบริเวณประเทศไทยของเรา จะเริ่มได้รับอิทธิพลจากลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ในช่วงวันที่ 28 มกราคม เป็นต้นไป จึงทำให้ตั้งแต่ในช่วงวันที่ 28 มกราคมเป็นต้นไป บริเวณประเทศไทยของเราจะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น ในหลายพื้นที่ เนื่องจากอิทธิพลของลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ ที่พัดเข้านำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทย พัดเข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเรา จึงทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ แม้จะเป็นในบริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางด้านทิศตะวันตก ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก และภาคใต้ตอนบน ในวันนี้บริเวณประเทศไทยของเรา พยากรณ์อากาศปลายภาคในวันนี้ บริเวณภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาว ตอนบนของภาคมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 12-16 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียส ตอนล่างของภาคอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 16-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35-36 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 4-12 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 16-22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 11-16 องศาเซลเซียส
ไงต่อคะ
ภาคกลาง อากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 20-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก อากาศเย็นกับหมอกในตอนเช้า กับมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง ส่วนมาก ตามแนวชายฝั่งทะเล ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร หาดฝั่งคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ตอนบนของภาคอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า ตอนล่างของภาคมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-35 องศาเซลเซียส อ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ส่วนอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10ของพื้นที่ <coughs> ส่วนมากบริเวณจังหวัดภูเก็ต กระบี่ และตรัง อุณหภูมิต่ำสุด 22-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร หาดฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียส หลังจากในช่วงวันที่ 22-25 มกราคม กำลังจะมีมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรง ระลอกใหม่จากประเทศจีนจะแผ่ เข้ามาปกคลุม บริเวณประเทศไทยของเรา จึงทำให้บริเวณประเทศไทยของเรามีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นในบริเวณกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคตะวันออก ส่วน ในช่วงวันที่ 28-29 มกราคม บริเวณประเทศไทยของเราก็จะมีฝนเพิ่มขึ้นอีก ในช่วงวันที่ 29 มกราคม นอกจากปริมาณฝนนั้นจะเริ่ม เคลื่อนเข้ามา หาตั้งแต่ในช่วงปลายเดือนมกราคมนี้ และขอให้ระมัดระวังบริเวณ พื้นที่ที่มีพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น ในช่วงที่ 22 ถึง 24 มกราคม 2567 ปริมาณฝนพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก ถึงหนักมาก ในวันนี้ไม่มีพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมาก เลย นะครับ ในวันนี้ บริเวณ ประเทศไทยของเรา ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาว โดยเฉพาะทางตอนบนของภาคเหนือ เนื่องจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก ยังคงพัดเข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนอย่างต่อเนื่อง แล้วจะเลื่อนต่ำลงมาเรื่อยๆ ตั้งแต่ในช่วงวันที่ 27 จะเลื่อนต่ำลงมาเรื่อยๆ จึงทำให้ช่วงเวลานั้น เริ่มมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น ในหลายพื้นที่ หลังจากนั้นบริเวณประเทศไทยของเรา จะเริ่มมีมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรง จากประเทศจีน ในช่วงวันที่ 22 ถึง 25 มกราคม อุณหภูมิจะลดลง 2-5 องศาเซลเซียส กับมีลมแรง ส่วนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอุณหภูมิลดลง ได้รวม 3-6 องศาเซลเซียส กับมีลมแรง